อยากมีชีวิตดี อยากมีชีวิตขาขึ้นตลอดกาล คุณต้องฟังคลิปนี้นะคะ หลายคนบอกว่า ไม่จริงอ่ะครู ชีวิตมันต้องมีขึ้นขึ้นลงลงแน่นอนค่ะ ไม่เถียงนะคะ ชีวิตมนุษย์ของเราจะขึ้นจะลง มันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกถูกต้องไหมคะ อารมณ์ดี ชีวิตดีเบิกบาน อารมณ์ไม่ดี ชีวิตแย่ ชีวิตตกต่ำอะไรล่ะคะ ที่ควบคุมชีวิตของมนุษย์ แน่นอนค่ะ อารมณ์เป็นตัวกำหนด เป็นตัวควบคุมทิศทางชีวิตของเรานะคะ เราจะปล่อยให้อารมณ์ของเราใครล่ะคะควบคุม อย่าให้มนุษย์หน้าไหนบนโลกใบนี้ มาควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะ จงเป็นเจ้านายเหนืออารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ควบคุมอารมณ์ได้ คุณก็ควบคุมชีวิตได้ อยากมีชีวิตขาขึ้น หรืออยากมีชีวิตขาลงอยู่ที่คุณนะคะ ร่างกายมนุษย์ควบคุมด้วย vital sign นะคะสัญญาณชีพค่ะ vital sign ดี ชีวิตดี vital sign drop หรือ vital sign ตก ชีวิตก็ร่วงเลือกเอานะคะ อยากมีชีวิตแบบไหนคะ